บางครั้งการหลีกหนีจากความวุ่นวายคือของขวัญเล็กๆที่ใจเราต้องการ วันนี้พลอยพาครอบครัวมาใช้เวลาสงบๆที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เราจอดรถไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนชาวบ้านค่ะ นั่งรถพ่วงข้างซาเล้งแบบนี้เพื่อขึ้นไปยังหมู่บ้านนะคะ หรือใครจะเดินชมวิวบรรยากาศก็ได้ วันที่พลอยไปเนี่ยโชคดีมากเลยค่ะ แดดไม่ร้อน ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากค่ะ ยิ้มแย้มทักทายทุกคนเลย พอเรามาถึงนะคะ เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งนะทุกคน เงียบสงบ ไม่มีเสียงรถ เราได้ยินแต่เสียงน้ำ เสียงลม เสียงนก มาแบบนี้นะคะ เหมือนชาร์จแบตชาร์จพลังให้ตัวเองเลย ที่นี่เขามีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมขายนะคะ เราสามารถซื้อเราไปนั่งทานที่ริมลำธารได้ ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ทานเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะที่เขาเตรียมไว้ให้ ที่นี่นะคะมีลำธารเล็กๆนะน้ำเย็นมาก ฝูงผีเสื้อบินผ่านหน้าเราไปมาคือแบบว่าเป็นสถานที่พักผ่อนฮีลใจของพวกเราเลยล่ะค่ะ ธรรมชาติเนี่ยเยียวยาจิตใจของมนุษย์ได้จริงๆ นั่งเก็บภาพบรรยากาศเห็นลูกแบบว่าสนุกมีเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ห่างจากตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม กิโล และที่นี่นะคะ เขาก็มีโฮมสเตย์ให้พักผ่อนได้ด้วย นอนฟิน อิงธรรมชาติสุดๆ เขายกให้ว่าที่นี่นะคะ เป็นแม่กำปองสอง ตอนเช้านะคะ เขาก็จะมีพระเนี่ยออกมาเดินบิณฑบาต เราสามารถใส่บาตรได้ แต่วันนี้เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว ใครมาสวนผึ้งลองแวะขึ้นมาหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดธรรมชาติเยียวยาจิตใจของจริง อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเราชาว WANDERFAM ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ